สวัสดีครับทุกคนไทย วันนี้ถือเป็นวันพิเศษของวงการยานยนต์ไทย เพราะเราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอด SUV รุ่นใหม่ล่าสุด จาก Toyota Fortuner 2026 Generation ใหม่ ที่มาพร้อมกับดีไซน์สุดล้ำสมรรถนะที่เหนือระดับ และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทางอย่างแท้จริง Toyota Fortuner คือรถที่อยู่ในใจของคนไทย มานานกว่า 10 ปีเป็นรถ SUV ที่ทั้งแข็งแรงทนทานและหรูหราเหมาะกับทั้งการใช้งานในเมือง และทางไกล และในปี 2026 นี้ Toyota ก็พร้อมจะยกระดับมาตรฐานของรถ SUV อีกครั้งกับรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย Next Gen Fortuner 2026 เริ่มจากภายนอกกันก่อนครับ Fortuner 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ หมดจดตั้งแต่กระจังหน้าแบบใหม่ ทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดดีไซน์คมเข้มเสริม ด้วยเส้น Daytime Running และรูปตัว L ที่ให้ความรู้สึกหรูหรา และล้ำยุคยิ่งขึ้นตัวถังได้รับการออกแบบ ให้มีความแข็งแรงและโค้งมนในจุดที่จำเป็นเพื่อช่วยลดแรงต้านลม และเพิ่มความประหยัดน้ำมันสีดำเมทัลลิกที่เห็นนี้เป็นหนึ่งในสีพิเศษ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Power and Prestige หรือพลังและความสง่างาม เมื่อมองจากด้านข้างเส้นสายของตัวรถ ให้ความรู้สึกมั่นคง และสปอร์ตยิ่งขึ้นล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วดีไซน์ใหม่ เพิ่มความดุดันและไฟท้ายเลดแบบ full bar ด้านหลังช่วยให้ตัวรถดูหรูหราไม่แพ้ SUV ระดับพรีเมียม ภายในห้องโดยสารก็ยกระดับความหรูหราไม่แพ้กันครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่ตกแต่ง ด้วยวัสดุหนังแท้ และโครเมียมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12.3 นิ้วรองรับระบบ Toyota Smart Connect พร้อมกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ ทรงสปอร์ตหุ้มด้วยหนังแนบคุณภาพสูง พร้อมระบบระบายอากาศทั้งตอนหน้าและตอนหลังให้ความสบายในทุกการเดินทาง ในด้านเทคโนโลยีการขับเคลื่อน Fortuner 2026 ใช้แพลตฟอร์ม TNGA รุ่นใหม่ของ Toyota พร้อมขุมพลังไฮบริดเทอร์โบดีเซลที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัดเพิ่มพละกำลังสูงสุดกว่า 250 แรงม้า แต่ยังคงอัตราสิ้นเปลืองต่ำกว่ารุ่นก่อนถึง 15%ระบบขับเคลื่อน 4WD พร้อมโหมด Multi-Terrain ช่วยให้ขับได้มั่นใจทั้งบนถนนเรียบและทางวิบาก นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันและกล้องตรวจจับคนเดินถนนทำให้ Fortuner 2026 เป็นรถที่ทั้งปลอดภัย และชาญฉลาด ในทุกสถานการณ์ Toyota เชื่อว่า Fortuner รุ่นใหม่นี้จะเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของคนไทยอีกครั้งเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวคนทำงานและสายท่องเที่ยวที่รักความท้าทาย และแน่นอนครับ ด้วยดีไซน์ใหม่ ที่ทั้งหรูสง่าและเต็มไปด้วยพลังมันจะเป็น SUV ที่ใครเห็นก็ต้องหันมามอง Toyota Fortuner 2026 Next Level of Power and Prestige Generation ใหม่แห่งความหรูหราที่พร้อมพาคุณไปทุกเส้นทางอย่างมั่นใจ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ กับการทดสอบจริงบนถนนไทยเร็วๆนี้ครับ ไทยส่องแสงแวววาว